สกินดีๆ ไม่จัดไม่ได้แล้ว OverTopup บริการเติมเกมยิงราคาถูก ตอนนี้มีโปรโมชั่นไม่ว่าจะเป็น Valorant หรือเกมอื่นๆ อย่าลืมมาใช้บริการเพื่อโชว์สกินสาวๆล่ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้อย่าลืมกดเข้ามาดูนะครับ
ห่างไป 3 ราวหรือ 3 win ด้วยกัน
ถูกต้องครับ จิตบอยโยกมาอีกแล้วฮะ แล้วก็ฟ้าเลนกับพาวเลอร์เข้ามาเช็คครับ แล้วดูเทเลตวางมุมเรียบ แล้วดูจิตบอยสเปซเก็บ PDC ทั้งที่ไฮเกียร์อยู่ PDC บอกเซ็ง เรียนตามตรงว่าเซ็ง แล้วดูไปจิตบอยเอาไปอีกหนึ่งจิตบอยอีกหนึ่ง เอาไม่อยู่แล้ว
แล้วดู อุ้ย จิตบอยว่ะเฮ้ย เอาไปสี่
อะไรวะผมว่ายิงเป็นโรคจิตแล้วไม่ได้จิตบอย
วางสไปได้แล้วอภิญญาพยายามอยู่เหลือ2-3ต้อง retake ต้องมีพอยสันคาวเกิดขึ้นมาอภิญญาได้ KX เฮ้ยแล้วเป็นอภิญญาอภิญญาเก็บ2อภิญญาเก็บ 3
โอ้โห โอ้ย โอ้โห อภิญญาครับผมเขามาแล้วครับท่านผู้ชมฮะ
รู้อยู่แล้วว่าชอบสแปมดีนักนะฮะท่านผู้ชมฮะ fragment ทุกอย่าง เฮ้ย แล้วออกมามาเจตี้ ถามจริงเพื่อน ถามจริงเพื่อน โอ้โห มาเจตี้เอาไป3
ดูฮะแล้วมีจะเก็บธีรพงศ์ตัวท้ายหรือคิรัวจะปิด 13-8 ครับฟูเซนสำหรับการแข่งขันของพวกเขาในวันนี้
โอ้โห
ตึง
มาแล้ว มีคนมารอแล้ว มีอุ้ย
ก่อนนะ
ผมบอกแล้วหาย
ใจอยู่อะแต่ไม่เวลามันจะไม่พอดิต้องดูว่าคิรัวชิปมาจาก
นี่ไงผมบอกแล้วว่าหายแน่นอนไม่ต้องกลัว
ยาวๆ เฮ้ย
ครึ่งหนึ่งแล้ว
ทำเป็นเล่นมันแค่แฟดอะดิ
นี่ไงพกมาแค่แฟดพี่
เนี่ยมาเจสซี่ครับ มาเจสซี่ยังวางเป้ารอวันฟลายแกมองไหนแกมองตรงนี้มันไฟกับเป็นมาเจสซี่ไม่ได้เหมือนกันธีรพงศ์เข้ามาต่อเก็บเดลเอ็นไปแล้วสะบัดต่อมาธีรพงศ์ double kill ใส่ไปก่อน
แล้วดูการดึงเชิง
เรียบ
เรียบร้อยอ่ะธีรพงศ์ปิดวินนี้ไป 10-9 FW Esport
กลับมาขึ้นนำแล้วครับพี่เอ้ยครับหลังจากที่ตามถึง